สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะ ไปเดินตลาดเช้ามาค่ะพี่น้อง ได้ปลาซิวแก้วมาให้คุณยายนะคะ มักค่ะพี่น้อง ของมักเพิ่น มีเทื่อหนึ่งอาอ้อยก็เฮ็ดแล้ว หมกปลาซิวแก้วเทื่อหนึ่งสู่พ่อแม่พี่น้องกินแล้ว บัดนี้คุณยายว่าอยากกินพี่น้อง อาอ้อยไปตลาดยามใดมันก็บ่พ้ออันปลาซิวแก้วจักเทื่อ มื้อนี้ไปก็เลยได้ไปพ้อแม่ค้ามีปลาซิวแก้วพอดี มีเจ้าเดียวค่ะพี่น้อง ทีนี้เฮามาหมกปลาซิวกินนำกันเด้อจ้ะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง เรามากินนำกันนะคะ ค่ะพี่น้อง หม้อมันเดือดๆ ใส่เครื่องเฮาคือเก่าค่ะ เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้า ของแซ่บของครอบครัวค่ะพี่น้อง อันใหญ่จักหน่อยนะ เพราะว่ากระปุกใหญ่ค่ะ อาอ้อยเอามาต้มแล้วก็ปรุงในแบบของเฮาค่ะพี่น้อง มันสินัวแซ่บ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วใส่ผงนัวจักหน่อยพี่น้อง มักหน่อยแซ่บหน่อย มักหลายแซ่บหลายค่ะพี่น้อง พอมันเดือดเสร็จแล้วเฮาถิ่มปลาซิวแก้วลงค่ะพี่น้อง นึ่งแบบง่ายๆ แต่ว่าแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง คุณประโยชน์ของปลาซิวแก้วนี่หลายค่ะพี่น้อง เพราะว่าเป็นปลาเล็ก คุณประโยชน์หลายค่ะ ล้างสามสี่น้ำเลยพี่น้อง ซาวแล้วซาวอีกนะคะ หม้อเดือดเสร็จแล้วอาอ้อยก็สิเอาขิงลงแล้วก็ใส่ไข่ทิ้งไว้จักวางหนึ่งพี่น้อง เราต้องเฮ็ดน้ำมัน นี่นะ โอ้ มีฮอดกุ้งพร้อมพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าต้มเอานี่ มีฮอดปลากระป๋อง บ่ได้เทพี่น้อง มันมีน้ำ ล้างแล้วซาว ล้างแล้วก็ซาว จัดระเบียบมันจักหน่อยนะคะ ผักคุณตู่เฮาก็มีเรียบร้อย เสร็จแล้วเฮาก็ตีไข่ใส่ค่ะพี่น้อง ตีใส่ไข่แล้วเฮาก็เตรียมฝาหม้อปิดเลยค่ะพี่น้อง คุณยายบอกว่าให้ตีไข่ใส่ ตอนนั้นอาอ้อยเฮ็ด อาอ้อยมาตีไข่ใส่ทีหลังค่ะ คุณยายบอกว่าให้ตีไข่ใส่เลย มันสิได้ทั่วกันค่ะพี่น้อง ตีแป๊บลงปึ๊บ เฮาสิคนได้ เพราะว่าตอนนั้นอาอ้อยลืมใส่ช้าโพด อาอ้อยลืม มันเลยคนบ่ได้ ถ้านั้นไข่มันก็จะได้คลุกคลิกกับปลานี่พี่น้อง คุณยายบอก เฮาก็สิได้คนจักหน่อย มันสิได้แข็งจ๊อกเกาะว่าซั่นเด้คุณยายว่า ปลามันก็สิได้บ่เละนำ ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เฮาทิ้งไว้จักวางหนึ่งก่อน แล้วเฮาค่อยมาเอาผักคุณตู่ลง เดี๋ยวใช้เวลาในการหมกหม้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาปิดหม้อไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเฮาค่อยมาเปิดเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ พี่น้องมาเปิดฝาเบิ่งว่า มันแห้งยัง มันสุกยัง เรื่องสุกน่ะมันสุกแต่โดนแล้วพี่น้อง แต่ว่าเฮาต้องให้มันแห้ง น้ำมันก็แห้งแล้วแหละ เดี๋ยวอ้อยเอาผักอีตู่ใส่ก่อนนะจ๊ะ ผักอีตู่โรยใส่ เฮาก็ปิดฝาหม้อไว้จักวางหนึ่ง เดี๋ยวเฮาก็มาตักกินได้เลยค่ะพี่น้อง หมกปลาใส่ผักอีตู่นี่มันแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง เห็นบ่ อาอ้อยเมียดลง เริ่มแข็งละ ปลาเริ่มแข็ง น้ำที่เฮาใส่มันก็เข้าน้ำเข้าเนื้อกับปลาเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วอาอ้อยสิมาตักเสิร์ฟสู่พ่อแม่พี่น้องกินนำกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาปิดไว้อีกจักวางก่อน ค่ะพี่น้อง ก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ หมกปลาซิวแก้วใส่ไข่ค่ะ